มีพระมาขายครับ
สวัสดีพี่เนน
ครับ
ไม่มาสักทีไม่เคยเจอไม่เจอหน้าพี่เนนนานแล้ว <laughs> เนนน้อยจะอะไรมาเสิร์ฟแล้ววันนี้พี่เนนน้อยสายตรงด้วย
ครับ
อะไรพี่
ได้ที
ผมหาอยู่เลยนะคุณแม่บุญเรือน ไหน
เด้งเด้ง
สวยปะเนี่ย
สวย
อุ้ยทำไมก็พี่กอกแล้วอะ
ธรรมดาราคานี้กรอบก็ต้องฉีก
ทำไมราคานี้แบบฉีกด้วย นี่นะ อันนี้พี่เปิดไว้เท่าไหร่เนื้อดิน หูหน้าตาชัดเลยอะ
เปิดไว้สามสิบ สามสิบสามสิบ
สามหมื่นบาท นี่เปิดมาสามหมื่น
หน้าเด้งหน้าเด้ง
เนื้อดินอันนี้พิมพ์กลางป่ะหรือพิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็ก
อ่าพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กโอ้แต่สวยของพี่เขานะ ต่อคำแล้วกัน
สองพัน
ต่อให้ได้เสียเลย เอา สองหมื่นห้า เปิดสามหมื่นต่อสองหมื่นห้าไม่น่าเกลียดภาษาเซียนรู้กันนะครับ
อ่าแบ่งไปแบ่งไป
สองหมื่นห้าแบ่งเลยเฮ้ยอะไรวะต่อโดนเลยอะไรวะต่อต่อต่อโดนเลย
หิว หิว หิวหิว
ไม่ดึงเลยเหรอ
ไม่ดึง
อะไรวะ
กำไรก็กลับบ้านเลย
แพ้บอกว่าเนี่ย
แพ้ดิ
โอ้โหองค์เดียวกำไรกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
ถามจริงๆซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาแปดร้อย
ซื้อมาแปดร้อยนี่เห็นไหมฮะ ราคานี้พี่ซื้อมาแปดร้อยพี่ขายผม สองหมื่นห้าเปิดมาสามหมื่นเนี่ยเห็นไหมครับนี่ครับพี่เขาไปเดินได้มาแต่ถามว่าผมซื้อสองหมื่นห้าผมจะขายสามสี่หมื่นเนี่ยมันก็อยู่ที่มือนะพี่นะมันอยู่ที่มือแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะพี่นะบางทีไม่ใช่ว่าเขาเขาซื้อมาแปดร้อยเขาไม่จำเป็นต้องมาขายเก้าร้อยพันหนึ่งนะเนี่ยหาเล่นกันอยู่สามสี่หมื่นเขาขายสองหมื่นห้าเราก็เหลือมุมที่ที่ไปได้ผมก็ซื้อรับเจ้า
อืม ถูกใช่ ใช่
อันนี้สองหมื่นห้าจ่ายเงินสดเลยนี่ครับชัดเจนเลยนะผมบอกเลยนะชัดเจน
มา ค่ะ สวยจริง
มาแล้วโดนพี่เนียนจนได้ไม่เจอนานเลยเจอหน้าโดนเลยอะไร พอเปล่าไม่รู้นะ ครับก่อน หนึ่งสองสามอีกโอนให้ได้ไหมอีกห้าพันเอาอีกห้าพันโอนให้แล้วกันพอเหลือติดติดกระเป๋าไว้สักสามพันหน่อย
ได้
<laughs> อีกห้าพันโอนให้โอนเอาให้ตังค์สดไปสองหมื่น โอเคเห็นไหมครับมีพระแท้นะครับยินดีรับเช่านะครับชัดเจนอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับพี่เขาเช่ามาแค่แปดร้อยนะครับนี่ กำไรท่วมขนาดไหนผมซื้อพี่เขาสองหมื่นห้านะครับนี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นองค์นี้ผมต้องขายได้ประมาณสามหมื่นสามหมื่นห้าต้องมีนะดูแล้วกันอาจจะไม่ถึงอาจจะขายได้สองหมื่นแปดก็ได้นะครับ
เออยังไงก็กำไร
โอเคครับขอบคุณครับมีกำไรป่ะ